เลขธูปนะฮะน้องเอก กับพี่ FC สายบุญ SURINTV จากจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ เดินทางเพื่อมายืม เครื่องผลิตออกซิเจน เครื่องดูดเสลด นะแล้วก็แพมเพิร์ส ที่สมาคมอัสดินน้องก็มาจุดธูป อธิษฐานขอพร ขอโชคขอลาภกับองค์เทพอัสดินนะครับ แล้วก็เนี่ยฮะ ธูปเสี่ยงทายเนาะเชื่อได้ก็เชื่อ เชื่อไม่ได้ก็ไม่จำเป็นต้องเชื่อเนาะ ตัวเลขชัดเจนครับ 5 9 4 594
ช่วงบรรยากาศ แดดร่มลมตกนะที่สมาคมอัสดินนะเบื้องหน้าด้านซ้ายนะครับสมเด็จองค์ปฐม องค์ที่ 52 นะครับหรือพระสมเด็จ ผนึก กำลัง รวมพลังแผ่นดินนะชื่อเต็มนะแล้วก็ องค์เทพอัสดินนะ ชื่อเต็มๆนะฮะ พระสมเด็จผนึกกำลังรวมพลังแผ่นดิน สมเด็จองค์ปฐมองค์ที่ 52 นะครับจากวัดท่าสุง หลวงปู่ฤาษีลิงดำ อุทัยธานีนะครับชื่อเต็มนะฮะ สมเด็จองค์ปฐมชื่อเต็มว่าพระสมเด็จผนึกกำลัง รวมพลังแผ่นดินครับก็เป็นคาเฟ่เล็กๆนะครับภายในไว้รองรับคณะสายบุญ SURINTV ที่เดินทางมานะครับเวลาช่วงถือศีลปฏิบัติธรรมก็ ใช้ตรงนี้แหละฮะเป็นการชงน้ำดื่มชง น้ำปานะนะถวายแด่สงฆ์ถวายแด่สมณชีพราหมณ์ในการถือศีลในการปฏิบัติธรรมต่างๆนะครับ อันนี้ก็พามาชม ทัศนียภาพพามาชมบรรยากาศ รอบๆแล้วก็ภายใน สมาคมอัสดินฮะส่วนบริเวณด้านข้างก็ ลงต้นไม้แต่ก่อนตรงนี้เป็นสระน้ำนะครับ เราก็ถมสระน้ำเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ปลูก ต้นไม้ใบหญ้าแล้วก็เน้นพืชผักสวนครัวรั้วกินได้นะครับเพื่อปรับปรุงทัศนียภาพอนาคตตรงนี้อาจจะได้ก่อสร้าง เป็นที่พักรับรองนะที่พักคนชรา ในอนาคตนะก็วาดหวังไว้อย่างนั้นนะครับก็ต้องรอในส่วนของทุนทรัพย์ของสมาคมอัสดินอีกครั้งอีกหน ว่าจะเป็นไปได้หรือไม่อย่างไรนะครับแต่เบื้องต้นที่ตรงนี้ก็เป็นศูนย์บริการทางการแพทย์กายอุปกรณ์นะฮะที่มี ข้าวของเครื่องใช้นะฮะไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ทางการแพทย์กายอุปกรณ์ให้ชาวบ้านที่มีฐานะลำบากยากไร้ยากจนได้หยิบได้ยืมไปใช้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น มะกอกน้ำนะมะกอกน้ำนะขวักกวางตุ้ง กำลังขึ้นเขียว ระโอดเลยนะ เนี่ยฮะต้นพริกนะต้นพริก อันนี้ก็เพาะไว้คือต้นมะเขือนะฮะ ก็อีกหน่อยสักหน่อย ไม่น่าจะเกินเดือนอ่ะจะได้ทานมะเขือกันแล้วนะครับ อ่ะใครอยากจะทานมะเขือกรอบๆสดๆปลอดสารเคมีปลอดสารพิษก็ มาได้ที่สมาคมอัสดินนะไม่ขายนะแจกให้ฟรีนะ เป็นการแบ่งปันเนาะเป็นการแบ่งปันเนี่ยแปลงนี้ก็ไม่ธรรมดานะครับ ปลูกผักบุ้งครับ กำลังงอกงาม โอ้เป็นยังไงล่ะต้นพริก โอ้โหเพาะไว้พอสมควรแล้วก็เอามาแยกต้นนะ ตอนนี้ติดดอกติดผลโอ้แปลงนี้ไม่ธรรมดานะอันนี้แปลงหอมแบ่งนะหอมแบ่ง ก็ ไม่ต้องซื้อไม่ต้องหานะครับ ก็ขยายเพาะเผ่าพันธุ์เนาะ ชาวบ้านอยากจะเอาไปปลูกก็มาแบ่งมาแยกเอานะ เป็นศูนย์การเรียนรู้นะครับเนี่ย ขี้วัวครับขี้ควายครับชัดเจนนะฮะ ไม่ใช้สารเคมีไม่มีสารเคมีครับใช้ขี้วัวขี้ควายนะดำเนินการโดย ลุงสายันกับป้าสมบูรณ์นะโอ้โหเกษตรกรมืออาชีพต้นแบบบ้านหนองไผ่นะครับโอ้แปลงนี้หลายอย่างเลยนะมีผักอะไรบ้างเอาใครรู้บ้างว่ามีผักอะไรแสดงความคิดเห็นมาหน่อยนะที่โจ้รู้เนี่ยน่าจะมีคะน้า มีผักกาดแล้วนู่นมีคะน้ามีผักกาด เอามีผักกาดขาวนะฮะมีผักกาดขาวแล้วดูที่สำคัญอันนี้อร่อย อันนี้จิ้มกับ น้ำพริกปลาทูน่าจะอร่อยนะฮะ ผักชีฮะโอ้โห น่าทานน่าทานสุดยอดจริงๆแปลงนี้ก็สุดยอดนะแปลงนี้ เติบโตเติบใหญ่นะฮะด้วยปุ๋ย ขี้วัวขี้ควายเนี่ยไม่ธรรมดานะฮะอ่ะใครที่อยากจะไปปลูกเองที่บ้านก็ เป็นแรงบันดาลใจเนาะ มันสามารถลดต้นทุนในการจับจ่ายใช้สอยไม่ต้องเสียเงินไปซื้อนะ พืชผักสวนครัวเราปลูกกันเองได้ ดูแลกันเองได้ก็ประหยัดค่าใช้จ่ายในยุคเศรษฐกิจช่วงแบบนี้ได้อย่างดีนะครับนี่ง่ายที่สุดแล้วฮะ เอาใครปลูกต้นกล้วยเกิดบ้างรายงานมาหน่อยนะฮะต้นกล้วยนะ ต้นกล้วยก็เกิดขึ้นได้จากต้นกล้วยหน่อเล็กๆนะฮะตอนนี้ก็ เริ่มเติบเริ่มโตแล้วนะฮะสำหรับต้นกล้วยนะฮะกล้วยน้ำว้านะพันธุ์นี้พันธุ์ดีครับโอ้โหแปลงนี้ก็เขียวชอุ่มนะดูแล้ว สบายหูสบายตานะ ก็จะมี ผักกวางตุ้ง มีผักชีนะทางนู้นมีผักชีลาวด้วยนะ มีทั้งผักชีไทยมีทั้งผักชีลาวด้วยนะทางนู้นนะ อ่ะเดี๋ยวไปดูกันครับ นี่ฮะโอ้โหผักชีลาว ผักบุ้ง โอ้เอาไปผัดผักบุ้งไฟแดงได้เลยนะอร่อยอร่อยเลยนะฮะ ไม่ธรรมดา สำหรับคนที่ชอบนะ ก็ดีนะฮะบำรุงสุขภาพด้วยนะปลอดสารเคมีปลอดสารพิษนะครับ อันนี้จำเป็นนะมีความจำเป็นคือกะเพรา เป็นอาหารที่ง่ายที่สุดแล้วอยากทานก็เด็ดเด็ดเด็ด เอาไปผัดกะเพรานะฮะ ง่ายๆนะครับ อันนี้เขาเรียกต้นอะไรเนาะผมรู้แต่ว่าเอาไปจิ้มกับลาบนะ เอาใครรู้ว่าต้นนี้คือต้นอะไร ช่วยบอกด้วยนะครับ เนี่ยฮะโอ้โหอันนี้ก็ น่าทานนะฮะ ผักสดๆ ผักกาดขาวนะฮะผักกาดขาว เนี่ยดูสภาพ เลือกสวนไร่นา ผักสวนครัวรั้วกลืนได้นะที่ภายในสมาคมอัสดินบนเนื้อที่ 12 ไร่นะก็แบ่งแยกเป็นสัดส่วนนะสัดส่วน ของสมาคมสัดส่วนของศูนย์ปฏิบัติธรรมสัดส่วนของกุฏิที่พักรับรองสงฆ์ ศูนย์บริการทางการแพทย์และกายอุปกรณ์เดี๋ยวไปดูในส่วนของศูนย์บริการทางการแพทย์และกายอุปกรณ์ไม่รู้ว่าเขาล็อกหรือยังนะเดี๋ยวไปดูกันครับเอาวันนี้พามาทัวร์เลยฮะภายในสมาคมอัสดินเนี่ยห้องน้ำเราก็มี หลายสิบห้องนะฮะไว้รองรับไว้บริการ พ่อแม่พี่น้องประชาชนนะเวลา จัดกิจกรรมสาธารณประโยชน์นะกิจกรรมถือศีลปฏิบัติธรรมก็ได้มีห้องน้ำสำหรับพ่อแม่พี่น้องประชาชนมีห้องน้ำสำหรับที่พักรับรองสงฆ์ด้วยนะครับ บรรยากาศก็ร่มรื่นเย็นสบายเนาะโดยเฉพาะช่วง แดดร่มลมตกแบบนี้นะครับเดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศ ให้ครอบคลุม พื้นที่นะฮะ บนพื้นที่ 12 ไร่ว่าเรา ทำอะไรยังไงกันบ้างนะครับ
ข้างในจะเป็นศูนย์บริการทางการแพทย์และก็สิ่งของเพื่อสาธารณประโยชน์นะครับข้างในก็จะมี อุปกรณ์เครื่องใช้เยอะแยะมากมายนะให้คุณผู้ชมได้หยิบได้ยืมไปใช้ฟรีครับ
ตรงนี้ก็จะเป็นที่เก็บ เตียงพยาบาลนะฮะสำหรับให้ชาวบ้านที่มีฐานะลำบากยากไร้ยากจน ได้มายืมไปใช้ฟรีนะฮะสำหรับเตียงพยาบาลเนาะก็ยังมี พอ สำหรับรองรับนะให้การได้หยิบยืมในพื้นที่ต่างๆนะครับ อันนี้เป็นเตียงใหม่นะที่ยังไม่ประกอบนะจำนวนประมาณ5หลังนะหลังหนึ่งประมาณ 9,999 บาทนะครับ ก็ เป็นเตียงจำนวน5หลังนะครับอันนี้ เป็นในส่วนของโครงการสร้างบุญวันพระเจ้าตากเนาะที่เราทำ พระป่าสามัคคีก็อนุโมทนาสาธุนะครับเจ้าภาพโดยคณะสายบุญ SURINTV มีจิตอันเป็นกุศลบริจาคเตียงพยาบาล5หลังนะฮะขอจงประสบแต่ความสุขความเจริญรักษาคุณงามความดีนี้สืบไป นะเมื่อวันที่ 28 ธันวาคม พุทธศักราช 2567 นะวัน เป็นพระเจ้าตากสินเราก็สร้างบุญนะทำกิจกรรมเพื่อสาธารณะกันครับ อันนี้ก็จะเป็น วินแชร์นะที่เขายืมไปใช้แล้วมันชำรุดนะเขาก็มาส่งครับ เราก็ยังไม่ได้ซ่อมนะก็เลยสั่งซื้อมา รอบนี้สั่งไป 10 ตัวนะสำหรับวินแชร์นะครับไว้ช่วยเหลือคนยากคนจนนะครับ
6:30ครับ 6:30เรายังไม่หยุดให้บริการนะเคสล่าสุดครับ ติดต่อประสานงานว่าจะขอยืมเตียงหน่อย นะเดินทางมาจากจังหวัดสุรินทร์เดี๋ยวไปดูกันครับ อันดับเครื่องก่อนครับ
ขอบคุณ
มาจากชุมพลคีรีนะ
เดินทางมาไกลมากครับ ก็ยังไงก็ ขอบคุณนะครับ สายบุญ SURINTV แล้วก็สมาคมอัสดินเนาะที่ได้ส่งมอบเตียง ผู้ป่วยให้คุณแม่คุณแม่เกิดอุบัติเหตุขาหักครับ หักท่อนบน นะครับ ก็คงใช้เวลาเป็นปีครับกว่าจะเดินได้ยังไงก็ กราบขอบพระคุณพี่โจแล้วก็พี่ตุ๊กแล้วก็สายบุญ SURINTV ทุกท่านแล้วก็
ลงมาเสียบเลย
สมาคมอัสดินนะครับ ที่ด้วยสนับสนุนเตียง
ไม่ต้องเสียบหรอกมันไม่ดิ้นหรอก
ผู้ป่วย
เนี่ยฮะเราได้ร่วมด้วยช่วยกัน ในการบริจาคเงินเข้าสมาคมอัสดินนะแล้วก็มาสร้างกุฏิรับรองสงฆ์ ได้หนึ่งหลังนะหลังนี้มูลค่า 350,000 บาทนะครับตอนนี้มี พระอาจารย์สุภสิทธิ์ท่านมาจำพรรษาอยู่ที่นี่นะครับแล้วก็อาจารย์ทาเยแล้วก็แม่ครูบาอาจารย์หลายท่านที่ท่านมากิจธุระ มากิจของสงฆ์ในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมาก็ได้มาอยู่มาพักที่นี่อนุโมทนาสาธุบุญนี้ร่วมกันครับ จุดนี้จะเป็นกุฏิรับรองสงฆ์อัสดินนะฮะ เนื้อที่ตรงนี้เนี่ยประมาณไร่กว่าๆนะตรงนี้ประมาณไร่กว่าๆนะครับอนาคตก็จะสร้างเป็น กุฏิ ที่พักรับรองสงฆ์เพิ่มเติมนะน่าจะมีพระภิกษุสามเณรนะที่จะมาอยู่เรียนด้วยแล้วก็ พระภิกษุที่อายุเยอะพระภิกษุชราเนี่ย ได้เข้ามาพักอาศัยนะครับเราถมที่ไว้แล้วนะครับต้องรอ งบประมาณ นะครับ อยู่พอสมควรเนาะ ใครที่ประสงค์ที่อยากจะเป็นเจ้าภาพ ในการสร้างกุฏิสงฆ์ก็ติดต่อโจ้ธนินทัศน์ได้นะครับที่เบอร์โทรศัพท์ 0910179989 เนาะสร้างบุญร่วมกันนะได้อยู่ที่พักนะตั้งใจว่าจะสร้างที่พักสงฆ์ด้วยตั้งใจว่าจะสร้างในส่วนที่พักอาศัยคนชราแล้วก็ผู้ป่วยระยะสุดท้ายด้วยนะครับไม่รู้ว่าความหวังที่โจ้ตั้งไว้จะเป็นจริงหรือไม่อย่างไรแต่ว่าตอนนี้เราเป็นศูนย์บริการทางการแพทย์แล้วนะครับแล้วก็เป็นศูนย์สำหรับการดูแลผู้ป่วยในการดูแลด้วยนะครับ เนี่ยพื้นที่ตรงนี้อนาคตนะน่าจะเป็น ที่พักรับรองสงฆ์หรือว่ากุฏิสงฆ์ในอนาคตนะครับ เดี๋ยวให้ที่ดินมันเซ็ตตัวสักหน่อยนะครับเดี๋ยวคงได้สร้างนะครับ อาจารย์ทาเยพ่อแม่ครูบาอาจารย์หลายๆท่านน่าจะได้มาอยู่ที่นี่เพราะท่านเริ่มชราแล้วนะเราก็อยู่ดูแลอุปถัมภ์ท่านกันต่อไปนะครับ ส่วนด้านหลังก็จะเป็น โรงเรือน หรือคอกนะครับสำหรับการเลี้ยงโคกระบือนะกับโครงการธนาคารโคกระบือสมาคมอัสดินซึ่งมีเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการอยู่หลากหลายครอบครัวนะมีทั้งเลี้ยงวัว มีทั้งเลี้ยงกระบือหรือว่าควายนะครับก็ต่อยอดขยายเผ่าพันธุ์ ต่อยอดพัฒนาคุณภาพชีวิตเกษตรกรชาวไร่ชาวนาไม่มากก็น้อยเลยทีเดียวนะครับ เนี่ยฮะวัวควายที่ไถ่ชีวิตมาก็ หลายสิบตัวนะฮะได้ขยายเผ่าพงขยายเผ่าพันธุ์เนาะ ออกลูกออกหลานเยอะนะครับเกษตรกรก็ดีใจเนาะ มี แม่พันธุ์ ที่มาจากการไถ่ชีวิตโคกระบือนะครับได้ขยายออกลูกออกหลานเยอะนะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่มาเลี้ยงในสมาคมอัสดินแห่งนี้เราก็ให้ที่ให้ทาง ให้สร้าง เนาะคอกวัวคอกควายไปด้วยนะครับแล้วก็ดูแลกันอย่างดีนะครับเปรียบเสมือนญาติ กันนะครับดูแลกัน ด้วยมิตรไมตรีนะครับอันนี้ก็เป็นน้องวัว ที่เลี้ยงไว้อยู่หลายสิบตัวเหมือนกัน เริ่ม คลอดมาบ้างแล้วนะบางตัวก็คลอดแล้วบางตัวก็ตั้งท้องนะฮะเอาสวัสดีครับสวัสดีครับหน่อยครับสวัสดีครับหน่อย สวัสดีครับหน่อยครับ เนี่ยสถานที่ที่ดินของสมาคมอัสดินเนี่ยยาวไปถึงตรงนู้นเลยนะฮะ กว้างใหญ่ไพศาลมากนะฮะเนื้อที่12ไร่ ก็น่าจะได้สร้างสาธารณประโยชน์ ให้กับผืนแผ่นดิน ทดแทนบุญคุณ ประเทศชาติบ้านเมืองไม่มากก็น้อยนะครับต้องอนุโมทนาสาธุให้กับชาวคณะสายบุญ SURINTV ทุกท่านทุกคนนะที่เล็งเห็น ในการสร้างบุญเพื่อบุญต่อบุญของสมาคมอัสดินนะแล้วก็ร่วมด้วยช่วยกันสนับสนุนร่วมกันบริจาคนะครับให้เราได้สร้าง สาธารณประโยชน์ให้เราได้เวลาปล่อยวัวก็ต้องขึงลวดไว้นะฮะ เนาะเพื่อจำกัดบริเวณไว้นะฮะพื้นที่ก็ใหญ่พอสมควรนะฮะ อันนี้คอกวัวทำไว้ประมาณ 5-6 ปีแล้วนะฮะคอกวัว นะก็ เป็นโรงเรือน อย่างดีครับ